เฮ้ยตรงนี้ก็หลุดแล้วเนี่ยโอ้โหต้องเอาลวดมาพันนะเนี่ยหลุดง่ายมากเลย ตรงนี้ก็เริ่มหลุดแล้วเนี่ยเออจุดอ่อนมากๆเลยว่ะ ใกล้จะหลุดแล้ว ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับคือร่มสนามนะครับ วันนี้ติดตามให้จบ จบเลยนะครับเพราะว่าร่มสนามตัวนี้มันมีจุดอ่อนหลายจุดนะครับซึ่งลองฟังดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อผมจะมีวิดีโอเกี่ยวกับรีวิวกินเที่ยวถ่ายสอนเนี่ยก็จะมีเยอะ หลายๆคนฝากด้วยนะครับบางทีหลายคนเนี่ยเป็นสมาชิกกับผมแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่รู้เลยผมทำวิดีโออะไรบ้างลองเข้าไปดูใน playlist นะครับจะมีเยอะเลยนะครับนะครับอันนี้ลองไปกดกดดูนะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับความรู้การถ่ายภาพนะครับเดินทางท่องเที่ยวเยอะแยะเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับท่านใดเห็นวิดีโอนี้อยากจะส่งสินค้ามาให้เรารีวิวนะครับผมก็ยินดีจะทำรีวิวให้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับส่วนสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับทุกคนสามารถไปดูใต้วิดีโอได้นะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่าดูที่ไหนบางคนดูแต่วิดีโอนะครับแล้วดูแต่หัวข้อวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะดูลิงก์ดูอะไรต่างๆเนี่ยให้กดไปที่หัวข้อใต้วิดีโอนะครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดของอ่าข้อความ ในข้อความนั้นนะครับมันก็จะมีลิงก์นะครับให้เราเข้าไปช็อปได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวนี้มีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับลุยเลยโอเคไป ครับและตอนนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับก็ตัวนี้จะเป็นร่มอ่าสี่สิบนิ้วนะครับที่มีขนาดสี่สิบนิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าอ่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างและมันบรรจุมายังไงตอนนี้ผมแกะออกมาจากแพ็กเกจแล้วนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับดูด้านนอกก่อนนะครับตรงนี้ผมชอบตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นคล้ายๆผ้าฝ้ายนะครับที่เขาหุ้มมานะครับเป็นผ้าฝ้ายเป็นถุงของมันนะครับหุ้มมาก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าแล้วหนาด้วยผ้าฝ้ายนี่หุ้มมาหนาดีมากๆนะครับและตรงนี้ที่ชอบนี่ก็คือนี่ครับ เราสามารถเก็บร่มแล้วก็เอาไปที่อื่นได้โดยง่ายๆเลยนะครับโดยสะพายมันมีสายคล้องอยู่อย่างนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับก็เท่าที่ดูแล้วถ้าเราเราดึงออกมานะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ข้างในก็จะมีตัวร่มนะครับแล้วก็ก้าน นี่ครับ เป็นก้านที่มาคู่กับตัวร่มนะครับแต่รีวิววันนี้นะครับผมไม่ได้สั่งขาตั้งมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมสั่งแค่ตัวร่มแล้วก็ไม้ต่อนะครับเขาเรียกไม้ต่อแล้วกันนะเป็นไม้ต่อด้านด้าน ด้านปลายของตัวร่มอย่างนี้นะครับก็ต่อเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้เนาะ น่าจะเห็นเนาะ เพราะฉะนั้นอ่าส่วนที่เป็นขาตั้งที่ผมไม่สั่งมาเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เห็นนะครับ มัน ไม่สะดวกเพราะว่าจะสังเกตว่าลมแรงมากนะครับร้านกาแฟที่ผมทำอยู่ที่นี่เนี่ยลมมันจะแรงมากแล้วก็เป็นลมที่แบบมีทั้งวันเลยนะครับคนมานั่งกินกาแฟก็ชอบกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามามาเข้าเรื่องกันหน่อยนะครับก็โอเคมาต่อกันเลยทีนี้เรามาดูที่ตัวร่มนะครับทีนี้มาดูผ้าของร่มนะครับเออดูชิ้นวัสดุนะครับก็ เท่าที่ผมดูนะครับ ผมบอกว่าความหนาต้องบอกว่า ต้องบอกว่า ความหนานะครับของผ้าด้ายดิบเนี่ยน่าจะเป็นผ้าด้ายดิบนะเป็นผ้าด้ายดิบครับผมคิดว่านะผ้าด้ายดิบแน่นอน มันจะมีความหนาที่ผมคิดว่าร่มตัวนี้น่าจะอยู่ได้ถึงหนึ่งปีหรือสองปีถ้าไม่ขาดนะ ถ้าเราไม่ทำมันขาด อย่างเช่นถ้าเราตั้งไว้เฉยๆแบบนู้นนะครับที่เห็นนู่น มันก็คงไม่กระทบกับอะไรแต่เมื่อไรที่มันขาดเนี่ยมันก็จะลามไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะนั้นผมดูความหนาของร่มถือว่าผ้าหนามาก หนาจริงๆถือว่าดีมากๆนะครับมาดูตัวก้านนะครับเดี๋ยวผมจะกางทางนี้เนาะ ทีนี้มาดูก้านนะครับเวลาเรากางเนี่ยมันจะได้สี่สิบนิ้วนะครับดูก้านของมันนะครับ จะสังเกตว่า ก้านของมันเนี่ยแข็งแรงมากนะครับทำมาแข็งแรงจริงๆผมยอมรับเลยว่าคนทำออกแบบได้ประณีตด้วยแล้วก็ทำร่องทำอะไรต่างๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ พอดีผมตั้งกล้องเองเนาะทำไมไม่ซูมมาใกล้ๆก็เดี๋ยวเอ่อผมจะ เอาเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ ซูมให้ดูใกล้ๆกันแล้วกันนะครับส่วนอันนี้ตัวก้านก่อนนะครับทั้งก้านร่มแล้วก็ก้านที่ ยกขึ้นยกลงเนี่ย แล้วก็จุดจุดร้อยจุดอะไรต่างๆจุดร้อยรูมันเนี่ยเพื่อให้มันพับได้ กางได้เนี่ย ผมว่าทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับแข็งแรงด้วยแล้วเป็นไม้ไผ่ที่หนามากๆนะครับตรงนี้มีความกว้างประมาณสองเซนนะครับสองเซนเดี๋ยวผมจะซูเอาเอ่อกล้องวิดีโอเนี่ยมาใกล้ๆอีกทีเนาะส่วนตัวก้านนะครับตัวก้านที่โคนมันเนี่ยตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ตรงเนี้ย ประมาณเซนครึ่งนะครับส่วนมาตรงนี้เนี่ยก็ค่อยๆเลี้ยวขึ้นมาจากเซนครึ่งจนมาถึงประมาณสักห้ามิลลิเมตรนะครับ ห้าหกมิลลิเมตรเนี่ยครับโอเคนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่ามันจะง่ายแล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นปลายของก้านที่ตัวร่มนะครับ ปลายของก้านที่ตัวร่มจะสังเกตความหนาของของตัวไม้ไผ่นะครับ หนาแค่สามมิลเองนะครับเนี่ยครับ บางมากนะครับผมคิดว่ามันบางเกินไปนะครับสำหรับผู้ผลิตแล้วผมว่าควรจะทำให้หนามันหาไม้ไผ่ที่มันหนากว่านี้นะครับแล้วจุดอ่อนนะครับผมจะพูดถึงจุดอ่อนเลยนะ ตรงนี้จะสังเกตว่าเขามี สายรัดว่ารู้สึกจะทำด้วยหวายมั้งตรงนี้ครับที่ใช้หวายพันมาแบบนี้ผมไม่แน่ใจเป็นหวายไหมนะถ้าผิดต้องขออภัยเขาพันมาแบบนี้นะครับพันมาแบบนี้เพื่ออะไรผมรู้ว่าเขากลัวก้านมันแตก นะครับเขากลัวก้านมันแตกถ้ามันแตกอ่ะมันถ้าไม่มีไอ้นี่รัดเนี่ยไม่มีสายรัดตัวนี้นะครับก้านเวลามันเสียบเข้าไปเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วมันโดนลมบ่อยๆมันโยกตัวก้านมันโยกไปโยกมาเนี่ยมีโอกาสแตกเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเข้าใจอยู่ว่าเขาทำมาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ไม่ให้ก้านเพื่อไม่ให้ก้านมันแตกเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจุดอ่อนนะครับถ้าใช้แบบนี้นะครับผมใช้ไปประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ไอ้ตัวเนี้ยเริ่มหลุด นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะเริ่มหลุด นะครับข้อเสียของมันเลยเพราะฉะนั้นผู้ผลิตนะครับถ้าเห็นวิดีโอนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้สายรัดที่เป็นโลหะหรืออะไรสักอย่างนะครับที่ดีกว่านี้นะครับแล้วสินค้าของคุณเนี่ยมันจะได้มีมาตรฐานแล้วคนสั่งซื้อเนี่ยเขาเห็นมาตรฐานดีขึ้นเขาอาจจะสั่งสินค้ามากขึ้นนะครับเพราะวันนี้รีวิวตรงเนี้ย มีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้ บ่อยมากแล้วก็หลุดบ่อยมากอันนี้คือจุดอ่อนเลยจุดอ่อนสำคัญเลยก็ตอนนี้จุดอ่อนเราจะมี สองจุดสาม จุดแล้วนะครับก็คือจุดแรกที่ผมบอกอยู่ที่อ่าตัว ตัวนี้นะครับตัวที่ตัวดึงเข้าดึงออกนะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยว ผมยกเลยเนาะ จะได้ง่ายก็คือจุดอ่อนอยู่ที่เอ่อตรงนี้มีโอกาสแตกนะครับจุดอ่อนที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้จุดอ่อนที่สองก็คือที่ตัว เอ่อระหว่างผ้ากับตัวอ่าล็อกล็อกปลายร่มเนี่ยครับล็อกปลายก้านเนี่ยครับซึ่งมันหลุดบ่อยนะครับตรงนี้ต้องหาวิธีใหม่นะครับเพื่อให้ ร่มเนี่ยมันอยู่ได้นานๆกับคนซื้อนะครับสำคัญนะครับผู้ผลิตอย่าลืมนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ก้านมันที่ก้านต่อนะครับก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมถือมือถือไปเลยเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง และทีนี้เราก็จะมาดูก้านนะครับ ก้านต่อนะครับคือท่อนล่างนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นท่อนล่างนะครับเอ่อท่อนล่างเนี่ยจะมีไม้เป็นแท่งตันนะครับเนี่ยครับแท่งตันแบบนี้นะครับเป็นไม้แท่งตันที่เอ่อทำมาแต่ไม้แท่งแท่งตันเนี้ย ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีจุดอ่อนอะไรเลยที่ว่าจะทำให้หักหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาอัดมาได้แน่นมากนะครับก็อัดมาเข้ามาตรงนี้นะครับโฟกัสไหมเดี๋ยวขอแป๊บนึง อ่าเขาก็จะอัดเข้าไปในกระบอก ไม้ไผ่นะครับอัดเข้าไปจนถึงนี่เลยมั้งผมเดาเนาะเพราะนั้นมันจะรับน้ำหนักได้ดีแน่นอนตัวนี้ถือว่าทำมาดีนะครับนะครับโอเคทีนี้เรามาดูก้านนะครับเนี่ยครับ ผมลากไปเรื่อยๆนะนี่ครับก้าน นะครับก็เท่าที่ดูแล้วก้านต่อด้านล่างเนี่ยท่อนล่างนะครับ อุ้ย ท่อนล่างกับท่อนบนอันนี้ท่อนบนเนาะเป็นไม้ไผ่ลำเดียวกันแน่นอนเพราะว่ามันมีขนาดเท่ากันอ่ะเดี๋ยวมาวัดกันเลยนะว่าก้านมัน diameter มันเท่าไหร่ ตรงเนี้ยผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับเพราะว่าก้านมันเล็กไปนะครับเนี่ยดูใช้สามเซนเองครับ diameter ประมาณสามเซนนะเห็นไหมครับ ซึ่ง ถ้ารีสอร์ทไหนหรือร้านค้าอะไรก็แล้วแต่นี่ไงพูดยังไม่ทันเสร็จเลยเห็นไหม เนี่ยครับมันฉีกแล้วครับเห็นไหมเนี่ยเพิ่งซื้อมาเองเพิ่งซื้อมาวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ยยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ผมทำรีวิววันที่ยี่สิบหก เออดู เนี่ยขาดแล้ว ผมถึงบอกเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแค่วางเข้าไปมาเนี่ยเขาหลุดแล้วเนี่ย อ่ะโอเคไม่เป็นไรก็โอเคผมว่าก้านมันเล็กไปนะครับสำหรับตัวสี่สิบเซนเนี่ยนะครับเพราะรีสอร์ทไหนที่ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็ไม่เป็นไรคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่รีสอร์ทไหนที่ลมแรงๆนะครับหรืออย่างเช่นร้านกาแฟผมเนี่ยจะสังเกตลมแรงมากเลยดูใบไม้กิ่งไม้ดูเสียงของกระดิ่งก็แล้วแต่ ได้ยินไหมครับว่าลมมันแรงนะครับเพราะฉะนั้นเออ ก้านมันเล็กไปนะครับสำหรับผมนะ ก้านมันเล็กไปมันต้องควรเป็นสี่หรือห้าเซนนะครับมันก็จะกำลังสวยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้ตัวห้าสิบนิ้วเนี่ยก้านก็ดันมีสองแบบอีกเหมือนกันก็คือมีประมาณสามเซนกับสี่เซนกว่าหรือห้าเซนนี่แหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็คือตอนนี้ตั้งอยู่นู่นเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่าก้านของตัวห้า ห้าสิบเอ้ยโทษที ก้านของตัวห้าสิบนิ้วเนี่ยอ่ามันมีสองแบบเหมือนกันซึ่งมันเล็กมากเลยถ้าเป็นห้าสิบนิ้วเนี่ยก้านแบบแบบเท่านี้สามเซนเนี่ยมันจะเล็กจริงๆซึ่งมันมีจุดอ่อนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้รีวิวจริงจังหน่อยนะครับ นะครับโอเคทีนี้มาดูความสูงก่อนความสูงนะครับเออเดี๋ยวดูก้านท่อนล่างก่อนนะครับท่อนล่างมันจะสูงรวมหัวไม้นะครับ ประมาณ เมตรยี่สิบนะครับจะเห็นจะเห็นเห็นไหมฮะเมตรยี่สิบนะครับ ประมาณนะครับนี่เห็นเนาะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน เพราะว่าทำวิดีโอคนเดียวนะฮะ ประมาณเมตรยี่สิบนะครับส่วนตัวร่มนะครับ เอายาวถึงหัวเลยนะ เมตรยี่สิบ เพราะฉะนั้น ทั้งก้าน อ่าแล้วก็ก้านท่อนบนกับก้านท่อนล่างสูงรวมแล้วประมาณสองเมตรสี่สิบถึงสองเมตรห้าสิบนะครับประมาณนะ เพราะพอดีผมตัดมันทิ้งไปแล้วนะครับพอดีมันสูงไปมันแลเก้งก้างไปผมก็เลยตัดทิ้งอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นรีวิว สำหรับตัวร่ม สี่สิบ นิ้วนะครับนี่ตัวร่มสี่สิบนิ้วนะเป็นผ้าด้ายดิบนะครับเป็นสีธรรมชาตินะครับสีสีธรรมชาติของตัวผ้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอ่อนของตัวห้าสิบเซนแล้วก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่ามันตรงไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ จุดอ่อนต่างๆข้อต่อต่างๆหรืออ่าตัวอ่าตัวเสียบปลายปลายก้านร่มเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผ้าพวกนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคครับและตอนนี้ก็จะเห็นว่าร่มที่ปักอยู่เนี่ยมีทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะครับ จะมีสีส้มสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินนะครับตอนนี้ตัวสีน้ำเงินนะครับเป็นของอีกเจ้าหนึ่งตอนนั้นผมลองสั่งมาแล้ว พูดจาไม่ค่อยดีนะครับผมเลยหยุด หยุดสั่งไปนะครับส่วนเจ้านี้นะครับที่ผมสั่งมาณปัจจุบันเนี้ยอ่าเขาบริการถือว่าดีดีในระดับหนึ่งแหละเพราะเราเข้าใจแหละบางทีเราสอบถามอะไรเยอะๆเนี่ยคนขายเขาไม่มีเวลามาตอบแต่โอเคในการต่อรองราคาหรืออะไรเนี่ยเขาให้มาได้ดีมากโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าตัวนี้ทั้งหมดที่กางอยู่ที่นี่นะครับเป็นตัวห้าสิบนิ้วทั้งหมดนะครับมาดูก้านนะครับที่ห้าสิบนิ้วของต้นต้นนี้นะครับที่ผมสั่งมา อันนี้คือผมจะทำเป็นคำถามให้กับร้านค้าที่ส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเกิดเห็นวิดีโอนี้นะครับ มันโฟกัสไหมแสงมันไม่ค่อยมีโอเคเรามาดูก้านของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ ห้าสิบนิ้ว ก้านสี่เซนนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นเนาะ โฟกัสเห็นไหมสี่เซนนะครับ ใกล้ๆหน่อยเถอะไปนิดนึง คือเมื่อไหร่ที่แสงมันมืดเนี่ยเอาละ จะเห็นว่า diameter ของก้านนี่สี่เซนนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือร่ม ห้าสิบนิ้วนะครับสี่เซนก็ยังเล็กไปนะครับสำหรับผมนะครับผมว่ามันเล็กไปอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไอตัวสีน้ำเงินนี่แหละตัวที่เกิดปัญหา ตัวนี้ก็ห้าสิบนะครับแต่มาดูก้าน สามเซนเห็นไหมฮะ สามเซนนะครับไม่โฟกัสเนาะแม่มันถือมือเดียวไม่มีคนช่วยซะด้วย จะเห็นว่าก้านตัวนี้สามเซนเอง ซึ่งถามว่า ร่มขนาดห้าสิบ ก้านสามเซน มันเหมาะกันไหม ผมว่ามันเล็กมากๆนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์นะครับ การคอมเมนต์ถือว่า เป็นข้อดีนะครับสำหรับ ผู้ผลิตนะครับถ้าเห็นวิดีโอนี้ผมว่าคุณลองไปคิดใหม่ทำใหม่นะครับลองทำให้มันใหญ่กว่านี้ผมว่าคนจะออเดอร์ทีนี้เรามาดูจุดอ่อนกันอีกจุดอีกจุดหนึ่งนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้อ่าสำหรับตอนรีวิวตัวเจ้าสี่สิบนิ้วจะเห็นว่าตรงเนี้ย เห็นไหมฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นสายพันเนี่ยมันหลุดมาแล้วครับซื้อมาแค่เดือนเดียวเองเห็นไหมฮะดูนะครับจะเห็นว่าตอนเนี้ย ตรงเนี้ยเริ่มหลุดแล้วฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับที่ผมบอกเป็นจุดอ่อน นะครับผ้ามันบางมากนี่ไงเนี่ยถ้าถ้าอีกนิดเดียวนะครับเนี่ยก็จะหลุดแล้วครับเนี่ยครับ เห็นไหมฮะเนี่ยตอนนี้เหลือแต่ด้ายขาวๆนะครับจุดอ่อนตรงนี้คือจุดอ่อนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ ร่มมันหลุดง่ายนะครับเนี่ยครับนั้นจะเห็นว่าเนี่ยหัวมันไม่มีแล้วแล้วดูก้านมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเสียบไม่ได้แล้วนะครับ นะครับนี่คือผมซื้อประมาณประมาณเดือนเดียวเองฮะก็ไปหมดแล้วครับเนี่ยครับ ครับแล้วทั้งหมดนี้นะครับก็จะเห็นว่าการรีวิวในวันนี้เนี่ยร่มร่มที่เราเห็นเนี่ย มีจุดอ่อน อยู่เยอะมากเลยนะครับเอาจุดอ่อนแรกก่อนนะครับจุดอ่อนที่หนึ่งก็คือที่ผมบอกตรงก้านนี่นะครับ ที่มีตัวพันตัวนี้เนาะก็ไกลหน่อยเนาะเพราะว่าผมตั้งกล้องเองนะครับตรงนี้นะครับที่พันด้วยผ้าหวายไอ้ไอ้เหมือนหวายเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยทั้งทั้งตัวที่ตัวปลายร่มไอ้โทษที ทั้งที่ด้านบนนะครับท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะครับเนี่ยครับ พันด้วยไอ้นี่หมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอกาสใช้แป๊บเดียวก็หลุดแล้วฮะให้ไปแก้นะครับ นะครับใครที่เป็นผู้ผลิตนะครับถ้าเห็นวิดีโอก็ลองไปแก้ดูนะครับนะครับส่วนที่สองนะครับจุดอ่อนเลยนะครับก็คือ ตัวก้านร่มสำหรับสี่สิบนิ้วนะครับตัวนี้นะครับคือตัวนี้ตัวก้านร่มเนี่ยผมว่ามัน มันเล็กไปนะครับ ตอนตัวเนี้ยเออผลิตมาแค่สามเซนนะครับ ผมคิดว่าสี่เซนจะเหมาะที่สุดนะครับอันนี้คอมเมนต์ของผมนะครับโอเคต่อไปนะครับก็คือจุดอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับที่ปลายของปลายของก้านร่มนะครับที่บอกว่ามันหลุดง่ายมากนะครับแค่ใช้งานอ่าเดือนเดียวแล้วกันเอาพูดเป็นเดือนเดียวอย่าพูดเป็นอาทิตย์เลยตัวนู้นเดือนกว่าหน่อยๆเกือบสองเดือนแล้ว มันหลุดง่ายมากนะครับเวลาเราง้างเนี่ยเราง้างหรือเราเก็บนะฮะไอ้ตัวนี้มันจะหลุดออกมาข้างนอก จะหลุดวางนอกอย่างนี้ นะครับ พอเราเก็บมันก็จะหลุดออกมาเราก็ต้องมาดึงใส่นะครับเนี่ยเวลาที่เราดึงตึงๆเนี่ยครับตัวเนี้ยมันจะหลุด เพราะว่าเราจำเป็นต้องดึงมันเพื่อให้มันเสียบเข้าไปในก้านแบบนี้ เห็นไหมฮะอันนี้เป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งนะครับนะครับอีกจุดอ่อนหนึ่งของตัวร่มนะครับเป็นจุดอ่อนเลยนะครับส่วนจุดอ่อนต่อไปก็คือตัวที่ง้างนะครับที่ผมบอกนะครับ ที่เป็นสปริงนะครับ ก็คือเมื่อกี้ถ้าใครเห็นวิดีโอนะครับก็เป็นตัวนี้ ตัวที่มันง้างออกมาอย่างเงี้ยที่มันง้างเพื่อมารับไอตัวไอตัว ไอตัวล็อกเพื่อมันจะดันไอเจ้าก้านร่มตัวเนี้ยตัวที่เป็นวงกลมตัวเนี้ยครับเขาเรียกตัวอะไรดีนะผมก็ไม่รู้นะภาษาไทยก็พูดยากเราเป็นคนไทยแท้ๆเลย <laughs> ตัวเนี้ย มันจะมีการแตกอยู่ตรงนี้ นะครับซึ่งมันจะแตก นะครับมันจะแตกเพราะมันรับน้ำหนักจากตัวร่มกดลงมาที่นี่นะครับอันนี้หลักการวิศวกรรมเลยนะ รับน้ำหนักจากตัวร่ม แล้วมากดเจ้าตัวง้างตัวนี้ตัวนี้ฉีกครับ เพราะหนึ่งตัวนี้ก้านเล็กและบางนะครับเพิ่มความหนาเพิ่ม diameter ของตัวก้านนะครับแล้วก็ปรับแต่งตรงนี้ ปรับสปริงตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะครับมันจะได้ แข็งแรงนะครับเวลามันดีดเข้าดีดออกมันจะได้ กางร่ม ให้อยู่ได้นะครับไม่ไม่ไม่บีบแล้วบางบางอันเนี่ยกดไม่ได้นะครับไม่ไม่ไม่ง้างออกนะครับถ้าเราดึงเนี่ยไม่ง้างออกไม่ดีดออกมา ไม่ง้างออกมาซึ่งถ้าไม่ง้างเนี่ยมันก็รับตัวนี้ไม่ได้เนี่ยสมมติเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยทำไงก็ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็กางร่มไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จุดอ่อนอีกจุดนึงครับโอเค อันนี้จุดอ่อนสำหรับตัวร่มสี่สิบนิ้วนะครับดูให้จบครับอย่าเพิ่งไปนะครับดูให้จบก่อน เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับตัวก้านร่มของห้าสิบนิ้วนะครับ ตัวก้านร่มห้าสิบนิ้ว ทำมาสี่เซนนะครับสี่เซนเองครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสักห้าเซนนะครับจะเหมาะมากนะครับก้านร่มเนี่ยควรจะเป็นห้าเซนนะครับผมคิดว่าดีกว่าแน่นอน และก็ให้หนาขึ้นด้วยครับนอกนั้นจุดอ่อนแบบแบบอื่นเหมือนกับอะไรก็จุดอ่อนทั้งสาม สี่ ห้าจุดต่างๆนะครับก็เหมือนกันให้ปรับปรุงนะครับอันนี้คือจุดอ่อนแต่ผมจะบอกคำว่าแต่ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดูวิดีโอนี้เฮ้ยมันพังง่ายเลยหรืออะไร คือเท่าที่ผม search ดูแล้วนะครับ มันผลิตมาแบบนี้เหมือนกันหมด <laughs> เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใครอยากได้แล้วก็ต้อง อยากได้เออไว้กางที่ร้านกาแฟหรือไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือในรีสอร์ทอะไรต่างๆเนี่ยผมว่า ก็ลองพิจารณาดูว่าจะซื้อไม่ซื้อนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าอยากได้จริงก็ซื้อไปก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยพอมาทำรีวิวอย่างนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสะท้อนกลับไปให้กับผู้ผลิตนะครับให้ผู้ผลิตได้เห็นว่าเฮ้ยนี่มันมันเออมันอ่อนมากมันมีปัญหาเยอะนะครับต้องแก้ไขนะครับโอเคหวังว่าวิดีโอนี้คงมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมช่วยกดติดตาม ดูวิดีโออื่นด้วยนะครับใน playlist นะครับไปในช่องของผมนะครับมันจะมี playlist เยอะเลยนะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับแล้วฝ่ายนิดนึงหลายๆคนเข้ามาถามหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไปเป็น Grab เป็น Food Panda นะครับดูให้ครบทุก อี พี นะครับมันมีหลาย อี พี บางคนถามผมถามผมว่าสอนไอ้นี่หรือยังสอนไอ้นี่หรือยังลองดูหมายเลข อี พี นะมันจะขึ้นขึ้นด้วยศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ถ้าคุณไปเปิดดูศูนย์ ห้า เท่ากับว่ามันต้องมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฝากนิดนึงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามวิดีโอดีๆนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนและจะได้รู้นะครับเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ โอ้ยที่นี่สดชื่นมากเลยครับที่นี่ก็คือกลางนาคอฟฟี่คลับ อยู่จังหวัดระยองนะครับโอเค